ส่องไฟไหมใคร ใช่ไหม
น่าจะใช่
มึงบอกเลยสิ
ไม่อาเจียนเลยเหรอ เป็นน้ำยาอะไรครับน้ำยาล้างห้องน้ำให้ข้างเนี้ย
เขาขอขายราดเลย
ตัวที่รักษาอยู่ทุกวันเนี่ย
ก็มีอะค่ะที่หมอรับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วย บัตรประชาชน
เดี๋ยววางถือกันลงหน่อย
ไปอร่อยพี่
ร้อย
ไอ้ส้มไอ้
เพิ่งกลับมาทำงานกัน
ตอนนี้ยายเป็นไงบ้างไหนยายบอกอาการผมหน่อยดิ บอกไหวไหม
เรื่องฮะ ยา
ทุกที่ลิงเขาเป็นอย่างนี้ไหมครับพูดเรื่องอย่างนี้ไหม
ไม่ ไม่ไม่
แต่น้ำยา
น้ำยา
รู้ไม่รู้ส่วนผสมอะไรของมัน ยายไหนอ้าปากให้ผมดูหน่อยอ้าปากกว้างๆไหวไหม
ยาอ้าปากหน่อย
อาปากหน่อย